สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Chutinan Channel นะคะ ใครผ่อนของกับ Shopee อยู่บ้างฟังทางนี้ค่ะ รู้หรือไม่ผ่อนของยังไม่หมดสามารถผ่อนของเพิ่มได้นะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาผ่อนสินค้ากับ Shopee อีกแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ก็ได้ทำการผ่อนสินค้าไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ ก็เหลืออีกหนึ่งรอบบิลนะคะที่ยังไม่ถึงกำหนดจ่าย แต่ว่าเราสามารถที่จะผ่อนของเพิ่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ปิดรอบบิลนั้นไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูเครดิตกันก่อนนะคะ ว่า My SPayLater นะคะ เราเหลือเครดิตกี่บาทนะคะ เรามาดูเครดิตกัน ของพี่นะคะเครดิตเหลือ 2,000 กว่าบาทนะคะ เครดิต My SPayLater ดูตรงไหนนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ตรงที่พี่วงสีแดงให้ตรงนี้นะคะ มีคำว่า My SPayLater แล้วก็มีจำนวนเงินอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ก็มีเครดิตคงเหลืออยู่ที่ 2,662 บาท 43 สตางค์ค่ะ พี่ก็จะกดผ่อนสินค้าอีก 1 ชิ้นนะคะ เมื่อกดเข้ามาที่ SPayLater นะคะ ก็จะเห็นว่าพี่มีบิลที่จะต้องชำระอีก 1 รอบบิลนะคะ 273 บาท 45 สตางค์ตรงนี้นะคะ ครบกำหนดชำระวันที่ 1 สิงหาเนาะ แต่ว่า ถึงแม้ว่าเรายังผ่อนไม่หมดนะคะ เราก็สามารถที่จะผ่อนสินค้าชิ้นต่อไปได้เลย โดยไม่ต้องรอให้ผ่อนหมดก่อนนะคะ ถ้าว่าเงินในเครดิตของเรายังคงเหลืออยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเลือกสินค้ากันค่ะ เลือกสินค้าได้แล้วนะคะ สินค้าที่พี่เลือกนะคะก็จะเป็น ถังพ่นยาตัวนี้นะคะ ราคา 700 บาท เมื่อเลือกสินค้าได้แล้วเราก็กดไปที่ชำระเงินค่ะ จากนั้นจะมาที่หน้านี้นะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดสินค้าและก็การจัดส่งสินค้ารวมถึงค่าจัดส่งด้วยนะคะ ต่อมาให้เราเลื่อนลงด้านล่างนะคะ ต่อไปเราก็ไปเลือกเดือนนะคะ ว่าเราจะผ่อนชำระกี่เดือนนะคะ ก็จะแสดงมาตั้งแต่ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แล้วก็ 6 เดือน รวมถึงจะแสดงดอกเบี้ยด้วยนะคะ ว่าเราจะเสียดอกเบี้ยกี่บาท ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเลือกชำระทั้งหมด 3 เดือนด้วยกันนะคะ พี่จะเลือกผ่อนทั้งหมด 3 เดือนนะคะ ตกเดือนละ 269 บาท 60 สตางค์ รวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ ราคาสินค้า 700 บาท ค่าจัดส่ง 89 บาทนะคะ รวมทั้งหมด 789 บาท พี่เลือกผ่อน 3 เดือน เดือนละ 269 บาท 60 สตางค์นะคะ ตรงวิธีการชำระเงินนะคะ ก็จะขึ้นเป็น SpayLater ผ่อนชำระ 3 เดือนแบบนี้นะคะ เมื่อตรวจสอบรายละเอียดจนครบถ้วนถูกต้องแล้วนะคะ เราก็กดสั่งสินค้าตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมี SMS เป็นรหัสยืนยันการสั่งซื้อส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ จากนั้นนำหมายเลขทั้ง 6 หลักนะคะ มาใส่ในช่องว่างค่ะ เมื่อใส่หมายเลขทั้ง 6 หลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ การชำระเงินของคุณได้ถูกอนุมัติโดย SpayLater นะคะ ยอดชำระรวม 789 บาท เครดิตคงเหลือ 1,873 บาท 13 สตางค์ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการสั่งซื้อผ่อนสินค้ากับ Shopee นะคะ รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลย 3-5 วัน หรือตามกำหนดการที่ขนส่งจะมาส่งนะคะทุกคน แล้วก็ย้อนกลับได้เลยนะคะ เป็นการสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และในครั้งนี้นะคะ พี่ก็สั่งซื้อวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ แล้วบิลที่จะเรียกเก็บเงินในการสั่งซื้อครั้งนี้ของพี่นะคะ ก็จะมาหลังวันที่ 20 ของเดือนถัดไปค่ะ ใครที่ผ่อนสินค้ากับ Shopee อยู่นะคะ ก็สามารถผ่อนของเพิ่มได้โดยที่ยังไม่ต้องผ่อนตัวเก่าหมดนะคะ ตามจำนวนเงินในเครดิต My SpayLater ที่เรามีอยู่นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Chutinan Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ